ฮัลโหลโจโจ้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแทมซ่านะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Pocket Love นะรู้ๆอยู่นะว่า เราอายุเท่าไหร่เราอายุเท่าไหร่ เราอายุ สิบแปดเออเราไม่ได้อายุเยอะอะไรขนาดนั้นนะกดอนุญาตเล่นไปนะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Pocket Love นะสุดแสนน่ารักของเรานะเฮ้ยมีการเลือกตัวละครด้วยว่ะ เออ เอาผู้ชายละกันเอ้ยเฮ้ยเอาผู้ชายเว้ย เราต้องเป็นสไตล์ผู้ชายนะเอาผมสีดำแล้วกัน ตัวนี้เป็นใบใบหน้าเลยเอาสีอะไรเอาต้องขาวๆไว้ก่อนนะชื่อของคุณนะเอาเป็น แทมซ่าละกัน เฮ้ยทำไมไม่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เหรอ เออนี่แทมซ่ากดโอเคเฮ้ยมีผู้หญิงด้วยว่ะเฮ้ยแฟนของเราเนี่ยต้องน่ารักไปก่อนนะ เออสีผิวเป็นสีอะไรดีสีขาวเหมือนกันแล้วกันเฮ้ยน่าจะขาวกว่านิดนึงนี่เขินๆนะดิ แล้วก็มี มีอะไรบ้าง มีสีผมเอาสีผมสีแดงแล้วกันกดโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีสัตว์เลี้ยงด้วยเฮ้ยเอาตัวไหนดีไว้เฮ้ยเจ้าตูบ เออ เอาตัวนี้ละกันอ่านี่นี่นี่ตัวนี้ ชื่อสัตว์เลี้ยงเหรอเอาเป็น จอร์จละกันนี่เจ้าจอร์จนะ ตอนนี้เราก็มีครอบครัวและก็ลูกสุดแสนน่ารักของเรานะ มาตอนนี้เราก็เพิ่งจะสร้างบ้าน มาใหม่โอ้โหเฮ้ย เพิ่งอายุสิบแปดเอง เรามีครอบครัวเลยเหรอเนี่ย เอ้ยมีอะไรบ้างเนี่ยมีโซฟา มีโต๊ะแป้ง เราต้องจัดวางนะเออนี่วางไว้ตรงนี้นะ นี่วางไว้ตรงนี้เนี่ยตามเขาไว้ก่อนไม่ไม่ใช่เหรอ อ่านี่ไว้นี่ แล้วก็ โซฟาโซฟาวางไว้นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เออนี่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 วางไว้นี่ เออแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งของเรา เฮ้ยเอา แน่ เฮ้ยเสร็จสิ้นแล้วทำไมเราต้องฟังคำสั่งแฟนด้วยเนี่ย มีช็อปร้านค้าด้วยเออเราจะเลือกซื้ออะไรดีนะ มีตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเหรียญนะ เอา ตัวนี้ละกันเน่กดซื้อไปเลยดี ตอนนี้ก็ขนส่งเรียบร้อยคุณเคอรี่มาส่งนะ โอเคได้รับ เตียงนอนเรียบร้อยโอเคมา เราจะวางไว้ไหนดี เฟอร์นิเจอร์ที่นอนเรา นอนไว้นี่แล้วกัน นี่กดโอเคไปดี มีอะไรอีกเนี่ย เฮ้ย มีพัสดุมาส่งว่ะ เฮ้ย มีอะไรวะ น่าจะเป็นที่นอนของเจ้าเจ้าจอร์จเรานะ เอออ่ะกดโอเคไป มาดูเจ้าจอร์จจะทำอะไร เฮ้ย นี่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 เฮ้ย เจ้าจอร์จทำไมตัวเล็กจัง เจ้าจอร์จกำลังจะเกิด เฮ้ย ก็มาดูนะ เจ้าจอร์จเราจะมีปฏิกิริยายังไงบ้าง ขยายไม่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะ ตัวนี้น่าจะเป็นการซื้อของนะ ซื้อของกดฟรีไปแล้วกัน ได้อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย ได้เสื้อผ้าแฟนเราแล้ว โอ้โห เฮ้ย เสื้อผ้าเรามีใส่แล้ว นี่เธอมาใส่ลองดูดี พอดีไหมเนี่ย เอาตรงไหนวะ นี่ เฮ้ย ใส่ไปดี ใส่ไปดี เฮ้ย พอดีเลย เฮ้ย ใส่ให้ตัวเองนี่หว่า เฮ้ย ตอนนี้ก็อากาศอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศานะครับ เป็นตอนกลางวันช่วง สี่โมง ใกล้จะสี่โมงแล้ว บ่ายสองนะ ใกล้จะบ่ายสองแล้ว แดดก็แดดแรงพอสมควร เฮ้ย ได้แล้วปะเนี่ย มา เฮ้ย มีเชฟ เอาหมวกลูฟี่แล้วกัน เราจะเป็นลูฟี่นะ ในเราเป็นลูฟี่แล้วนะ นี่เจ้าตู่เฮ้ย นี่นี่ เพราะนี่คือพ่อบ้านของเราแล้วก็แฟนเรานะ แล้วก็เจ้าจอร์จของเรา เดี๋ยวเรามาสำรวจพื้นที่กันดีกว่า สำรวจพื้นที่มีอะไรบ้าง เออ มี เฮ้ย มี มีจักรยานด้วยว่ะ เฮ้ย มีอะไรอีกวะ มีอะไรให้ทำภารกิจไหม โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ รูปหัวใจนะ บ้านของเราใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือหกวิมาลองดูจะเป็นกล่องปริศนาอะไร จะได้อะไร ได้อะไร เฮ้ย ได้ มาลุ้น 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 เทเดม เทเดม โอ้โห ได้พรมว่ะ อ่า ได้พรมนะ เดี๋ยวเราวางตรงนี้ละกัน โอเค โอเค กดโอเคไปก่อนนะ มีอะไรบ้าง มีเมนูอะไรบ้างให้เราเลือกดูนะ ตัวนี้น่าจะเป็นโซฟาที่เรามีอยู่ เฮ้ย นี่นี่นี่ มีหน้าต่างมีบานด้วยบะ ตัวนี้เป็นหน้าต่างสุดหรูของเราณ ณ ตอนนี้นะ เนี่ย ตอนนี้บ้านของผมนะก็ อบอุ่นแล้วมีคุณพ่อลูฟี่นะ แล้วก็ คุณแม่แล้วก็เจ้าจอร์จของเรา เฮ้ย มีคนนอนแล้วว่ะ เฮ้ย มีคนนอนว่ะ เฮ้ย สามารถจับนอนได้นะ เฮ้ย ลุกขึ้นมาก่อน แม่งลุก ลุกขึ้นมาก่อนดี มีอะไรให้ทำบ้าง โอ้ย สวยว่ะ เฮ้ย อยากได้ แต่ก็แพงพอสมควร ไม่เอาดีกว่า มีอะไรให้ซื้อบ้าง ตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะ เราต้องซื้อเพิ่ม มีหมูนะ มีหมูก็ราคาแพงเกิน เราต้องปรับกำแพงกันหน่อยนะ โอ้โห พื้นโคตรแพงเลย เฮ้ย ตัวนี้ปีกาสุ่ม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มว่าเราจะได้อะไร ได้อะไร ได้อะไร ได้เงินอยู่ที่ เจ็ด เหรียญ อยู่ที่ สิบสาม เหรียญนะ มีอะไรให้เรารับบ้างเนี่ย มี มีงานไหม น่าจะมีงานนะ มาลองดู เจ้าจอร์จของเรานะ ตื่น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  เฮ้ย ทำไมไม่ตื่นอีกอะ นี่คุณสวยของเรา คุณสวยของเรามายืน ยืนอยู่ตรงใกล้แฟนเนี่ยตรงนี้นี่ เออ นี่อยู่ใกล้แฟนอย่าเพิ่งนอนดิ มีอะไรให้ทำบ้างเนี่ย เราต้องซื้อของมาเพิ่มนะ มีอะไรให้ซื้อบ้าง อ่า โต๊ะ เอาตู้เสื้อผ้าไปแล้วกัน อ่ะ ซื้อตู้เสื้อผ้านะ โอเค อีกเหรียญหนึ่งนะ เราได้รับตู้เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าให้เราแล้วนะ มาอันนี้ มาวางตรงไหนดี เราต้องวางตรงนี้นะ นี่นี่นี่ เฮ้ย ด้านบนดีไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราหมุนก่อน นี่ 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 เราหมุนจัดห้องใหม่ก่อน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า ตรงนี้ แล้วก็กดทำความสะอาดไปก่อน ไม่เอา ไม่เอา กดโอเคไปแล้วกัน นี่ แม่ ตอนนี้ก็มีครบแล้วนะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชายมาตรงนี้ อ่า มานอน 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 คุณผู้ชายก็มานอนเหมือนกันสิ เออ นี่ มานอนเหมือนกัน เฮ้ย น่ารักว่ะ โอ้โห เดี๋ยวให้คุณชายเนี่ยมาเดินเล่นด้านนอกไหม เดินได้ไหมเนี่ย อ่ะ นอนไปก่อน นอนไปก่อนนะ มีอะไรให้ซื้ออีกบ้างเนี่ย มีช็อปร้านค้า มีโต๊ะอ่านหนังสือนี้ที่วาง อ้าว กดซื้อไปให้เคอรี่มาส่งอีกแล้ว มา มาจนได้ มาจนได้ วางตรงไหนดีอ่ะ โอเค เอากดโอเคไปแล้วกันด้านบน เฮ้ย หรูขึ้นเยอะอ่ะ มีอะไรอีก มีอะไรให้เราซื้ออีกบ้างระดับเสียนะ เฮ้ย นี่มีโคมไฟ มีโคมไฟ กดซื้อมาอีกแล้ว แม่ เราก็ เงินเยอะเกินนี้เราต้องวางด้านบนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาตัววางวางด้านบนวางด้านบนโอเคถูกแล้วตัวนี้ก็เจ้ากบของเราเอาหมุนไปก่อนนะ นี่วางตัวนี้พอแล้ว เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้โล่งขึ้นเยอะจัดห้องใช้ได้อยู่ มีอะไรบ้างเนี่ย มาสำรวจบ้านดีมีอะไรบ้าง เฮ้ยมีราวตากผ้าด้วยอ่ะ โอ้โห นอน <laughs> นอนอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเอาเอาเจ้าหมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเจ้าหมาไปเดินเล่นดิเอามาตรงนี้อ่ามาตรงนี้มาตรงนี้ ไม่ไม่อยู่ด้วยกันดิมานอนด้วยกันจะได้ไหมวะ อ่ะนอนด้วยกันดิไม่ได้นะ มันน่าจะเต็มแล้ว เออนี่มาอยู่ด้วยกันดิ เฮ้ยเขาก็อบอุ่นดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องสุ่มของเรากันดีกว่าว่าจะเป็นอะไร แม่ได้อะไรเนี่ย เฮ้ยที่วางหนังสือเฮ้ยดีอยู่นะดีอยู่นะเดี๋ยววางวางตัวไหนดีอ่าวางวางวางตัวนี้แล้วกันอ่าโอเค โอ้เฮ้ยน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย โอเคนะเราติดตามเจ้าจอร์จ อี พี หน้านะเดี๋ยวจะมาอัพบ้านให้ดูนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตตัวนี้ให้ดูนะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ